เราได้ร่วมงานกับทีมที่แบบมีคุณภาพ
ได้รับโอกาสในการเรียนรู้งานในหลาย ๆ ด้าน
ได้รับโอกาสทางด้านของการศึกษา
สามารถเลือกวันหยุดของคุณเองได้เลย
ได้รายได้ที่มั่นคง ได้รับโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานด้วยค่ะ
ภูมิใจที่ได้เข้ามาร่วมงานค่ะ
ผมได้รับโอกาสจากเซ็นทรัลและหัวหน้างานในการเรียนรู้การทำงานในหลากหลายแผนก เช่น แฟชั่น เครื่องครัว แล้วก็แผนกเด็กครับทำให้ผมได้เติบโตจากพนักงานสู่หัวหน้างานในวันนี้ครับ
เป็นองค์กรที่ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็มีความเป็น global อยู่แล้ว แล้วก็มีความท้าทายได้เรียนรู้เรื่อง operation เหมือนกัน เพราะว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับพี่ค่ะ แต่ว่าก็ภูมิใจที่ได้เข้ามาร่วมงานค่ะ
ได้รับโอกาสในการเรียนรู้งานในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Operation นะคะ Management Trainee นะคะ Marketing เลขาค่ะนะคะ จนได้รับโอกาสนะคะ จากหัวหน้างานนะคะ ที่ผลักดันศักยภาพของเราค่ะ ให้ขึ้นมานะคะ จนปัจจุบันนะคะ ได้ขึ้นตำแหน่งค่ะ มาเป็น Omni Channel Champion ค่ะ
ก็ได้รับโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานได้รายได้ที่มั่นคง ได้สวัสดิการมากมาย ดูแลเราและครอบครัวของเราด้วยค่ะ
คุณจะได้วันหยุดที่ flexible ครับผม คุณไม่จำเป็นต้องหยุดเสาร์อาทิตย์ชนกับใครนะครับ สามารถเลือกวันหยุดของคุณเองได้เลย เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเที่ยววันธรรมดานะครับ
ได้รับโอกาสทางด้านของการศึกษา โดยเข้าร่วมโครงการทุนทวิภาคีเซ็นทรัลควบคู่ไปกับการทำงานค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะยังได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากพนักงานสู่หัวหน้างาน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ทางเซ็นทรัลนะคะมอบให้ค่ะ
เซ็นทรัลเนี่ยให้โอกาสเราฝึกทักษะต่างๆนะครับ แล้วก็เราได้ร่วมงานกับทีมที่แบบมีคุณภาพมากเลยทุกๆ คนส่งเสริมกันและกันครับ
ความตอบโจทย์ในเรื่องของสวัสดิการ การทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราได้ทำงานเป็นครอบครัวค่ะ
ได้เรียนรู้งานในทุกส่วนจนตอนนี้ก็ได้เติบโตในตำแหน่งหัวหน้างานนะครับ แล้วก็มีน้องๆที่เราได้ฝึกสอนฝึกฝนแล้วก็มีการพัฒนาขึ้น แล้วก็สามารถต่อยอดไปเป็นหัวหน้างานที่สาขาอื่นหลายท่านแล้วนะครับ